ความเดินตอนที่แล้วมหาบุรุษสิทธิ์กมลทรงพิจารณาแปลงมันสำปะหลังว่าจะทำยังไงให้อยู่รอดปลอดภัยและไม่ขาดทุน และทรงทดลองระบบน้ำหยดในแปลงมันสำปะหลังนี้เอง ถ้าได้ผลดีผลเสียอย่างไรก็ว่ากันไป และถูกชาวบ้านนินทาว่าร้ายใส่มหาบุรุษว่าเป็นประสาทโรคจิตบ้าง หลอนแล้วไปนอนป่าบ้าง บางคนก็บอกว่ายาบ้าถูกก็เงี้ยแหละ มหาบุรุษทรงไม่สนพระทัยในคนเหล่านี้ หนำซ้ำมีคนบอกว่ามหาบุรุษทำไมไม่ตัดผม มหาบุรุษทรงตอบว่าเสือก ต่อจากนั้นจนชาวบ้านที่เคยนินทาว่าร้ายใส่มหาบุรุษไม่กล้ายุ่งอีกเลย ติดตาม อี พี ต่อไปในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนาว
ก็ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาบุรุษทรงเดินดูมันสำปะหลังของเขาอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วเขาก็พิจารณาถึงมันเดือนสิบเอ็ดที่เขาปลูกในเดือนนี้ มหาบุรุษทรงพิจารณาว่าจะไปรอดหรือไม่ เพราะว่าในในโครงการระยะยาวครั้งนี้ไม่มีระบบน้ำหยดเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเงินทั้งหมดนั้นเขานำไปซื้อตอนเดียวห้างของเขา และตอนเดียวห้างของเขากำลังจะมาส่งในวันนี้ และมหาบุรุษทรงพิจารณาแปลงมันต่อไปอีกว่า โอ้ยตายเถอะ กูไม่น่าเอาเงินไปซื้อรถห้างเลย กูไม่แล้วไม่น่าเลย และบ้านของเขานั้นก็เป็นโพรงต้นไม้ แล้วก็มีบัลลังก์ของเขาที่รออยู่ และเขาก็เดินดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มองเห็น แล้วเขาก็มองดูสำรวจต้นมันสำปะหลังที่แขวะแกว่นของเขา เพราะว่าทุนน้อย และเขาก็ทรงนั่งสมาธิพิจารณา เอ้ย เขาก็ทรงนั่งสมาธิวิปัสสนา เพื่อพิจารณาแปลงมันสำปะหลังในปัจจุบันนี้ และเขาก็หิวซอยจุ และเขาก็ทำคอตกเตเซอยู่ และเขาก็ลืมตาขึ้นมา เขาทรงพิจารณาถึงอดีต อดีตแต่ก่อนที่เคยทำมันมา และก็พยายามมามาก อัตคัดและขัดสนมาก และก็แสนสาหัสที่สุดในโลก มหาบุรุษทรงระลึกถึงวันที่เขาทำมันสำปะหลังและเขาไปทราบมันอยู่ในไร่ต้นมันที่กำลังตายยืนซับลบเหมือนทหารพราน และเขาก็ทรงพิจารณาไปถึงในอดีตอีกครั้งว่า เขาก็เคยรับจ้างพระมารดาของเขาเพื่อเก็บเงินทั้งหมดนั้นไปซื้อตอนเดียวห้างของเขาก็เลยระลึกถึงในวันที่เขาเกี่ยวหญ้าให้แม่ เอ้ยเขาเกี่ยวหญ้าให้วัว อ้าวเรื่อง และจากนั้นเขาก็รับจ้างแล้วเขาก็เดินฟ้อนรำไปด้วยตามภาษาของมหาบุรุษนี่เอง และมหาบุรุษทรงแอคใส่กล้อง แล้วก็ทำท่าเอาไฟฉายแล้วก็ชี้ใส่หน้ากล้อง แล้วก็เชือดคอแล้วก็เอาปากไปจูปากเลนส์ มหาบุรุษทรงเดินจงกรมรอบล้อมล้อของเขาล้อของเขานั้นมีพระคุณต่อเขามากเขาก็เลยตอบแทนพระคุณนี้ด้วยการเดินล้อมรอบล้อของเขาแล้วเขาก็ทรงเต้นรำต่อไปอย่าง อย่างไร้สติและขาดสติสัมปชัญญะไว้ฉุย แล้วต่อมาเขาก็รับจ้างตัดใบข้าวเพื่อนำเงินทั้งหมดนั้นไปซื้อตอนเดียวห้างรับใบข้าวนั้นไม่ใช่ของใครนะคือนาเขาเองก็รับจ้างตัวเองรับจ้างแม่เจ้าของไม่ได้กินเขาในติ๊บเดียวกันแม่งก็ไปรับจ้างเจ้าของ <laughs> บักภาคอืม ขวางขักต่อมามหาบุรุษทรงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าและคนหลอนไปเสพแล้วหลอนไปนอนป่า เขาก็ไปฉีดยาคุมที่เร็วเหมือนเดอะแฟลชเลย
ในความเร็วดังปานสายฟ้าของเขา เขาวิ่งทำเวลาภายในไม่กี่วิ แล้วเขาก็ทำงานเสร็จภายในไม่ถึงหนึ่งนาที ความเร็วของมหาบุรุษนี้ช่างไปฝึกมาจากสำนักใด น่าจะไปเรียนมาจากพระปีนเสาแน่ๆเลย เพราะเขาจะไปโหนชิงช้า ในรายการอนุมกันเชียงโหนกระแส และมหาบุรุษทรงปรารถนาถึงรถตอนเดียวห้างในวันนี้เขายืมรถไทยบ้านไทยเมืองมาแก่มัน และตอนนี้เขาก็ปรารถนาซอยจู้เป็นอย่างมาก และเขาก็ส้มแควยังไงก็ไม่รู้ ความรู้สึกเหมือนอยากกินจ้ำจู้เอ้ยไม่มีเงินเงินกูไปซื้อตอนเดียวห้างหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมต้องสำรวมวาจากริยาวาจาท่าทางก่อน สติสำรวมอินทรีย์ ในวันที่ปรารถนาโอ้โหตอนเดียวห้างมาแล้วโอ้ปานขอชมรถสักพักหนึ่งก่อนนะกันนะ มหาบุรุษทรงมีวิธีในการเจิมรถในแบบสไตล์ของมหาบุรุษนี้เอง มหาบุรุษทรงเจิมรถ
ดูก่อนนิสสันตอนเดียวห้าหรือดัสสันเจ็ดสองศูนย์ข้าจะนำเจ้าแก่มันไปลงแป้ง หรือบางทีจะนำเจ้าไปแก่ของห้างไปขาย เจ้านั้นจงเป็นผู้มีพระคุณต่อข้าจงรักภักดีต่อข้าถ้าเจ้าไม่จงรักภักดีต่อข้าถ้าเจ้างอแงข้าจะไม่อูเอเจ้าข้าจากนั้นจะเอาไฟตำอย่างเดียว เหมือนธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจถ้าเจ้าเครื่องยนต์สั่นละลิกละลิกข้าจะเอากระโถนตีกระบาลเจ้าเจ้าจงไม่งอแงหรือลัง เพราะฉะนั้นข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี และเจ้าจงไม่งอแง และก็คืนทนข้า และจะเอาเจ้านั้นแก่มันไปขายโรงแป้ง บางทีก็แก่ของห้าง และข้าจะทำพิธี และข้าจะทำพิธีบวงสรวงหรือเจิมเจ้า เจ้านั้นจงมีแหงอยู่ดีมีแหง เจ้าและเจ้านั้นจงแคล้วคลาดเถิด
หลังจากที่เทศน์สอนเสร็จแล้ว มหาบุรุษทรงยืนขึ้นและเตรียมที่จะเดินจงกรมรอบล้อมรถนิสสันดัสสันเจ็ดสองศูนย์นี้เอง ระหว่างที่เดินอยู่นั้นในใจมหาบุรุษมีแต่ความปีติยินดีชื่นชม ชื่นชม หรือมีความยินดีในการซื้อมาครั้งนี้ เพราะว่าการหาเงินมาแต่ละบาทนั้นมาซื้อตอนเดียวคันนี้ มาหามาด้วยความที่อัตคัดและขัดสนและแสนสาหัส มหาบุรุษทรงนั่งสมาธิบนฝากระโปรงดัสสันตอนเดียวห้าง เพื่อเป็นการพิจารณาถึงการใช้งานครั้งนี้ และก็เป็นการเจิมลงยันต์หน้าทองลงฝากระโปรงทองนั่นเอง และจบอย่างนี้ก็คงจะมีมิวสิกวิดีโอเพื่อเป็นการต้อนรับรถคันนี้เข้ามาในครอบครอง
เราชนะแล้วมหาบุรุษได้ตอนเดียวมาขับแล้ว ความฝันเป็นจริงแล้วตลอดมาได้แต่ยืมรถคนอื่น ต่อไปนี้ข้าจะนำตอนเดียวไปแก่มันเพื่อไปขายในโรงแป้งมันและบางทีมหาบุรุษก็เอารถไปแก่ของห้างรถที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยการรับจ้าง บำเพ็ญเพียรในการทำงานอย่างหนักแสนสาหัสขอบคุณตัวเองจริงๆเก่งจริงๆเก่งจังเลยเราชนะแล้วมหาบุรุษได้ตอนเดียวมาขับแล้วความฝันเป็นจริงแล้วตลอดมาได้แต่ยืมรถคนอื่น ต่อไปนี้ข้าจะนำตอนเดียวไปแก่มันเพื่อไปขายในโรงแป้งมันและบางทีมหาบุรุษก็เอารถไปแก่ของห้างรถที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยการรับจ้าง บำเพ็ญเพียรในการทำงานอย่างหนักแสนสาหัสขอบคุณตัวเองจริงๆเก่งจริงๆเก่งจังเลย ชนะแล้วมหาบุรุษได้ตอนเดียวมาขับแล้ว ความฝันเป็นจริงแล้ว ตลอดมาได้แต่ยืมรถคนอื่น ต่อไปนี้ข้าจะนำตอนเดียวไปแก่มัน เพื่อไปขายในโรงแป้งมัน และบางทีมหาบุรุษก็เอารถไปแก่ของห้างรถที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยการรับจ้างบำเพ็ญเพียรในการทำงานอย่างหนักแสนสาหัสขอบคุณตัวเองจริงๆเก่งจริงๆเก่งจังเลย